สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโค้ชพีซวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันเรื่องของ 6 ขั้นตอนนะครับ การทำการตลาดออนไลน์ เปลี่ยนจากคนแปลกหน้าให้เป็นลูกค้าตลอดไปนะครับจะเริ่มกันที่ขั้นตอนที่1นะครับต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับ 6 ขั้นตอนก็ประกอบไปด้วย ขั้นตอนที่ 1 awareness สร้างการรับรู้ 2. Discovery การค้นพบ 3. Consideration การพิจารณา 4. Conversion การเปลี่ยนเป็นลูกค้า 5. Customer Relationship การสานสัมพันธ์กับลูกค้า และ 6. Retention การรักษาฐานลูกค้าเดิม วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของ นะครับ ในขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 1 awareness สร้างการรับรู้ ข้อดีของการใช้การตลาดออนไลน์คือสามารถ นะสร้างการรับรู้ได้โดยใช้งบประมาณที่เริ่มต้นที่ต่ำและสามารถวัดผลได้เร็ว และสะดวกกว่าสื่อแบบ traditional media ส่วนข้อเสียคือบนโลกออนไลน์มีสื่ออยู่เป็นจำนวนมากกว่า และต่างแข่งขันกันอย่างรุนแรง เพื่อให้เสียงของตนเข้าถึงการรับรู้ของผู้มุ่งหวัง ซึ่งตอนนี้ทุกคนโชคดีแล้วนะครับ ที่มีแพลตฟอร์ม TikTok นะซึ่งเข้ามานะครับเป็นศูนย์รวมของคลิปวิดีโอสั้นความยาวไม่เกิน 3 นาที เพื่อจะให้เพื่อนๆทุกคนที่จะทำการตลาดออนไลน์ได้นำเสนอตัวตนของตัวเอง บนคลิปวิดีโอสั้นแบบนี้นะครับสามารถสร้างตัวตนให้คนรับรู้ และสร้างตัวตนของแบรนด์ของสินค้าให้คนรับรู้ได้ไปพร้อม ๆ กัน โดยที่ไม่ได้เสียค่าโฆษณาเลยแม้แต่บาทเดียว โปรดติดตามคลิปดีมีประโยชน์อย่างนี้ได้ที่นี่ช่องโค้ชพีซ กดหัวใจ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ และถ้า อยากดูซ้ำก็เซฟเก็บไว้ อย่าลืมแชร์บอกต่อเพื่อนๆ ให้มีความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ อย่างเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันที่นี่โค้ชพีซแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ